หมอบอก สมเกียรติคุณขึ้นเตียงเลย คุณไปทำอะไรมาเนี่ยไตรกลีเซอไรด์1,000 กว่า
วันนั้นค่าตับอักเสบเนี่ยสูงถึง 383 อาจจะเป็นตับแข็งได้ ซึ่งตับแข็งเนี่ยความรุนแรงของมันก็คือ กลายไปเป็น มะเร็งตับ
ตรวจสุขภาพประจำปี แล้วคุณหมอก็บอกว่ามีไขมันพอกตับเยอะนะ มันมีความเสี่ยงนะกับการที่จะเป็นตับอักเสบหรือว่าเป็นมะเร็ง
โอ้ตอนที่เป็นเนี่ยนะแย่มากทำไมเราถึงมานอนอย่างเดียวเลยไปให้คุณหมอเช็คเลือดดูปรากฏว่าเราเป็นตับอักเสบ
ตัวเองเป็นคนที่นอนหลับไม่ลึก ตื่นง่ายตื่นบ่อยจะตื่นระหว่างกลางคืนน่ะทำให้ นอนไม่เพียงพอก็รู้สึกไม่สดชื่น
ชอบกินอะไรก็กิน แต่ก็ไม่ค่อยชอบออกกำลังกาย ชีสเยอะๆสามชงสามชั้นอะไรเนี่ย ของโปรดเพราะว่ากินแล้วมันเหมือนกับให้รางวัลชีวิตนะครับ
เรารู้สึกว่าเราอ่ะปวดหัวบ่อยมาก ก็รู้สึกเหมือนมันอ่อนเพลียครับมีจุกๆท้องเหมือนกันนะ เวลากินข้าวไปมันก็แบบอืดๆบ้างในบางครั้ง ซึ่งวันนั้นนะครับที่มาตรวจอ่ะมีอาการก็คือรู้สึกเหมือนตัวมันหวิวๆเหมือนจะวูบจะวูบพอตัดสินใจมาตรวจนะครับ วันนั้นค่าตับอักเสบเนี่ยสูงถึง 383
เวลาที่เราทำอะไรก็อาจจะเหนื่อยง่าย อาจจะเพลียง่าย เป็นคนชอบกินปิ้งย่าง ออกกำลังกายนี่ไม่ต้องพูดถึง โดยหลักๆก็เป็นคนนอนดึก ก็นอนไม่เป็นเวลา
เอาง่ายๆตื่นเช้ามาปั๊บจะไปหาลูกค้าเนี่ย ขึ้นทางด่วนปั๊บโอ้ยจะหลับอ่ะอันตรายคือมันเหมือนคนจะหลับในนะคือไม่มีแรงไม่มีแรงจริงๆแล้วไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน
ส่วนตัวไม่มีปัญหาเรื่องตับค่ะเป็นคนสุขภาพแข็งแรงดีค่ะ แต่จะมีปัญหาเรื่องการนอนหลับไม่สนิทไม่ค่อยสดชื่นค่ะ
หลังจากกิน Healthica ไปประมาณเกือบเกือบเดือนนะครับ ก็ตัดสินใจว่าจะไปตรวจเลือด เพราะว่าค่าตับอักเสบมันดูอย่างอื่นไม่ได้เนาะวันที่ผมไปตรวจนะครับ เหลือแค่ 37 เอง แบบดีใจมาก เพราะว่าเราหายจากโรคนั้นนะครับ
กินมา3 เดือนแล้วก็ มันถ้ามันช่วยจริงมันน่าจะมีผลอะไรที่แบบเห็นชัดเจนอะไรเงี้ยก็เลยแบบตรวจเลือดแล้วก็อัลตราซาวด์คุณหมอแบบมีไขมัน พอกตับหรือไขมันอยู่ในตับเยอะไหมอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่ามีแต่ว่าไม่ได้อยู่ในขั้นที่แบบน่ากังวล เราพอเราฟังแล้วเราก็แบบเฮ้ยจริงเหรอแบบเฮ้ย มันช่วยเราได้จริงๆรู้สึกแบบดีใจอะไรอย่างเงี้ย
พอหลังจากที่เรา กินไปแล้วมันดีนะผลเลือดออกมาเนี่ยแค่เดือนเดียวเท่านั้นเนี่ยตัวที่ไม่ดีเนี่ยตัวที่แบบลดไปจนตกใจอย่างเช่นค่าตับอย่างเงี้ยตื่นขึ้นมา สดชื่นสมองแบบว่า CPU ปั่นติ้วเลยคราวนี้
เม็ดแรกก็ได้ผลเลยนะคะคืนนั้น ก็กินปุ๊บแล้วก็นอนยาวตื่นมาอีกทีตี 5ได้เลยรู้สึกว่าอิ่มค่ะนอนอิ่ม
รู้สึกดีใจครับ รู้สึก มีความสุขขอบคุณ Ropheka ที่ มีผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้แล้ว ก็ฝากตับด้วยแล้วกัน <laughs>